สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับเพจพี่วาว่านะครับนะฮะจะมาพูดเรื่องถึงนะครับน้องๆที่โดนแฮ็ก ID นะครับแล้วก็จะคอมเมนต์เข้ามาหาพี่ว่าพี่วาครับช่วยผมด้วยครับ ID ผมโดนแฮ็กครับผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่น1ครับผมติดตามพี่มาหลายปีแล้วครับพี่ต้องช่วยผมนะครับพี่ช่วยผมด้วยผมไม่รู้จะพึ่งใครแล้วครับผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับมีพี่คนเดียวเท่านั้นแหละที่ช่วยผมได้นะครับฟังตรงนี้นะครับ การที่คุณโดนแฮ็กเกิดจากการที่คุณไปกดลิงก์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะลิงก์ skin ฟรีหรือลิงก์ส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ที่ไปกดมาแล้วทำให้โดนแฮ็ก ID หรือจะลืม ที่หนักๆสุดที่พี่เคยเจอผมลืมรหัส Facebook ครับคือ Facebook มึงครับไม่ได้ Facebook กูครับกูจะรู้ได้ไงว่ากูจะเอาคืนให้มึงยังไงครับฮัลโหลครับ ID ก็ ID มึงครับมึงก็เป็นคนสมัครเองครับไม่ใช่กูเป็นคนสมัครครับแล้วกูจะเอาคืนให้มึงยังไงครับ เฮ้ยนั่นแหละนะครับก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้นะครับว่า1นะครับพี่เป็นแอดมินจริงนะครับเป็นแอดมินในฐานะแอดมินนักพากย์นะครับแอดมินในฐานะมากๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Developer ที่เขาแก้ปัญหาเรื่องการแฮ็ก ID ของน้องๆนะครับ พี่ไม่สามารถเข้าไปก้าวล่วงหน้าที่ความรับผิดชอบของ Developer ได้นะครับสิ่งที่พวกคุณเวลาโดนแฮ็กนะครับคุณต้องแจ้งเข้าไปตามระบบเท่านั้นนะครับไม่มีใครช่วยคุณได้ครับไม่ว่ามึงจะติดตามกูมา1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีหรือมึงจะติดตามกูมา100ปีก็เถอะ คือกูก็ช่วยมึงไม่ได้ครับเข้าใจใช่ป่ะแล้วมันไม่ใช่หน้าที่กูด้วยครับกูเป็นสตรีมเมอร์ครับกูมา stream เกมให้พวกมึงดูครับ คือจะชื่นชอบกันก็ต้องเข้าใจด้วยเนื้องานด้วยครับ คือไม่ใช่เอาคำว่าชื่นชอบ มากดดันนะวันวันหนึ่งเนี่ยเจอคอมเมนต์แบบนี้ประมาณ 5-6 คอมเมนต์ในเพจจนกูไม่ตอบคำถามในเพจเพราะว่ากูรำคาญครับ ชัดเจนเลยครับกูรำคาญนะเพราะกูช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้ครับ นั่นแหละนะครับสิ่งที่พวกคุณจะทำได้นะครับ คือคุณเข้าไปแจ้งในระบบ ในเกมนะครับที่เป็นรูปหูฟังนะครับทำตามระบบเขาเท่านั้นครับเขาก็จะบอกว่าคุณต้องยืนยันตัวตนคุณต้อง คุณสมัคร ID นี้ตอนไหนเติมเงินครั้งแรกตอนไหน นะครับเติมเงินครั้งแรกตอนไหน อะไรก็แล้วแต่นะเขาจะมีให้กรอกรายละเอียดคุณไปกรอกในนั้นครับแล้วเขาก็จะทำการนะครับกู้คืนให้ตามระบบถ้าเกิดคุณมีหลักฐานครบแต่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานส้นตีนอะไรเลย ก็บอกลา ID สมัคร ID ใหม่เล่นใหม่ครับ เล่นใหม่ครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยครับเล่นใหม่ครับเล่นใหม่ครับ คือ คือเข้าใจไหมฮะ <laughs> คือ เข้าใจใช่ไหมฮะต้องเข้าใจก่อนนะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องการโดนแฮ็ก ID คือซึ่งแม่งเยอะมากครับหลักๆเลย พิมพ์มาประโยคนี้ทั้งนั้นเลยครับพี่ครับ ผมโดนแฮ็ก ID ครับ นี่เดี๋ยวเปิดอ่านกันสดๆร้อนๆเลย เพิ่งมีมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟัง นะฮะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง พี่ครับช่วยผมหน่อยผมติดตามพี่มา 2-3 ปีแล้ว ช่วยผมหน่อยครับพี่ แปะ รูปมาด้วยว่าติดตามพี่เสร็จปุ๊บก็บอกว่าผมติดตามพี่มานานมากเลยพี่ช่วยผมหน่อยเถอะ ผมรบกวนพี่ช่วยหน่อยเถอะคือ มึงเข้าใจก่อนว่ามันช่วยไม่ได้ ID ก็ ID มึงเป็นคนสมัครเองมึงเป็นคนเล่นเองแล้วกูบอกให้เลยนะบางคนเนี่ยกูแทบไม่เคยเห็นมาคอมเมนต์ตอนกูไลฟ์สดหรือแทบไม่เคยเห็นมาคอมเมนต์อะไรเลย แต่พอ ID โดนแฮ็กปุ๊บเป็น FC กูขึ้นมาทันทีเลยติดตามกูขึ้นมาทันทีเลยโอ้ติดตามอย่างเหนียวแน่นด้วยเป็นแฟนพันธุ์แท้แทบจะแบบว่า เกาะเป็นปิงอะไรประมาณนี้ คือช่วยตัวเองก่อนครับ มันไม่มีใครช่วยได้ครับเรื่องการแฮ็ก ID ครับ ช่วยตัวเองครับกดเข้าไปที่ center ด้านบนครับที่เป็นรูปหูฟังกรอกรายละเอียดตามที่เขาต้องการถ้าคุณไม่มีรายละเอียดตามที่เขาต้องการ สมัคร ID เล่นใหม่เลยครับ ไม่มีใครช่วยได้ครับ ไม่มีใครช่วยได้ครับ นะ <laughs> ไม่มีใครช่วยได้ฮะ เหมือนโกรธจริงโกรธจริงโกรธจริงกูแบบ แล้วคือทำไมถึงโกรธรู้ไหมทำไมถึงโกรธรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูคือ พี่ผมอุตส่าห์เป็น FC พี่นะเนี่ย ผมอุตส่าห์ติดตามพี่มาตั้งนานแค่นี้พี่ช่วยผมไม่ได้เหรอครับ เยโด เยโด เยโดเยโด เดี๋ยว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 มึงตั้งสติก่อน กูเป็นสตรีมเมอร์ กูไม่ได้เป็นเจ้าของเกม กูไม่ได้เป็น developer กูเป็นสตรีมเมอร์เข้าใจไหมกูเป็นสตรีมเมอร์คือถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่กูสามารถช่วยเอา ID พวกมึงคืนได้นะ กูคงแบบเปิดรับกู้ ID อ่ะ กูคงเปิดรับกู้ ID อ่ะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีคนทักหากูประมาณ5คนเป็นอย่างต่ำ กูคงจะเปิดแบบรับกู้ ID สักแบบ เอาแบบถูกๆเลย ID ละ100พอรับกู้ ID Mobile Legends สำหรับคนที่โดนแฮ็ก ID ละ100อะไรเงี้ยกูคงรวยอ่ะจริงวันละ500เดือนละ 15,000 กูไม่ต้องเป็นสตรีมเมอร์ก็ได้นะ กูนั่งรับกู้ ID กูไม่ต้องเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะรายได้น่าจะดีด้วยนะ น่าจะมีตังค์ใช้แบบไม่ขาดมือด้วยนะ จริงๆ <laughs> แบบมันทำไม่ได้คือ ถ้าแบบคิดแบบหัวหน้าลังโจรเลยนะ คิดแบบหัวหน้าลางโจรนะ กูถ้ากู้ไอดีพวกมึงได้นะ กูกู้แล้วไปขายก็ได้ไหมล่ะ คือถ้ากูทำได้ขนาดนั้นอะ คือถ้าเกิดกูทำได้ขนาดนั้นอะกูกู้ไอดีพวกมึงเนี่ยแล้วกูเอาไปขายเองอะแม่งไอดีนึงเป็นพัน 2,000 3,000บางไอดีแม่งเป็นหมื่นกูกู้แล้วไปขายเองดีไหม <laughs> เข้าใจป่ะคือถ้ากูทำได้ขนาดนั้นกูคิดแบบหัวหน้าลังโจรเลยกูในหัวหน้าลังโจรแล้วกูแม่งสายโจรนะกูกู้แล้วกูไปขายเองเลยก็ได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่กูอยากจะบอกช่วยไม่ได้ครับ ช่วยไม่ได้จริงๆครับแล้วไม่ต้องเอาความเป็น FC มากดดันครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับเสียความรู้สึกกันเปล่าๆครับคือถ้าเกิดคุณเป็น FC ผมจริงๆคุณติดตามผมจริงๆคุณจะรู้ว่าผมแม่งเป็นคนตรงๆผมแม่ง ฉายาหัวหน้าลังโจรนะ เป็นหัวหน้าลังโจรนะ ฉายานี้ ท่านได้แต่ได้มา ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เด็กๆรุ่นแรกๆอาจจะรู้ไอ้พวกรุ่นหลังๆแม่งไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหน ไม่เป็นไรนะฮะจริงๆก็เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนรายละเอียดที่ โดนแฮ็กหลักๆอ่ะอย่างที่พี่บอกเลยคุณชอบเข้าไปกดลิงก์มั่วซั่วที่แจก skin หรือลิงก์ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเป็นลิงก์ต่างประเทศที่เขามาฝัดกันตามกลุ่มอ่ะ มีคนเปิดประเด็นมา ไอโซล่าพิมพ์มาเนี่ยขอ skin คือกูไม่ใช่เจ้าของเกม การพิมพ์เข้ามาขอ skin กูเนี่ยในแชทข้อความนะครับในแชทข้อความหน้าไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่ ฮัลโหลคนติดตามกูเนี่ย 60,000 คน 70,000 คนใน YouTube อีก 200,000 กว่าคน รวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบ 300,000 คน แล้วแบบฮัลโหล มึงเข้ามาพี่ผมขอ skin ครับพี่ผมขอ skin ครับพี่ผมขอ skin พี่ผมอุตส่าห์ติดตามพี่นานนะพี่ไม่ให้ skin ผมเลยผมติดตามพี่มาแบบโคตรนาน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 พี่ทำไมไม่ให้ skin ผมสักตัวหนึ่งล่ะครับไม่งั้นพี่ไม่ให้ skin ผมผมไม่ติดตามพี่แล้วนะครับผมเลิกติดตามพี่แล้วพี่แม่งงก skin หรือแบบ พี่ผมเล่นด้วยครับพี่ผมเล่นด้วยครับฝัดแม่งนั่นน่ะไอ้ฝัดจนแม่งคนอื่นแม่งแบบ ไม่ต้องพิมพ์หาแล้วล่ะ นี่ กูก็เจอพี่ผมติดตามพี่มานานแล้วพี่วันนี้วันเกิดผมผมขอ skin สัก skin หนึ่งได้ไหม ไอ้เหี้ยกูเป็นญาติฝ่ายไหนมันวะเนี่ยกูต้อง happy birthday ให้มันด้วยแล้วกูต้องจ่าย skin ให้มันด้วยใช่ไหม โดนทุกคนเชื่อได้เลยว่าสตรีมเมอร์โดนทุกคน สตรีมเมอร์โดนทุกคนโดนทุกคนจริงๆโดนทุกคนจริงๆ โดนทุกคนจริงๆมันเป็นสิ่งที่มันน่ารำคาญกับการทำงานมากนุ้ย จากใจเลยเว้ยเรามาทำงานเรามา stream ให้คุณดูเรามาแบบโอ้กำลังแบบโอ้บันเทิงจะได้วันนี้มันโคตรมันเลยเล่นกันน้องๆโคตรสนุกเลยจะได้โอ้ยเด็กน่ารักแม่งคึกคักว่ะโอ้ยสาวๆเต็มเลย พี่ครับขอ skin หน่อยครับเยดโด ความมันความสนุกที่กูแบบกำลังแบบโอ้โห แม่งลงไปอยู่ที่พื้นหมดเลย <laughs> อยากให้น้องๆเข้าใจสตรีมเมอร์น้องๆทุกคนด้วยครับ ว่า มันเป็นภาระครับ อย่าไปทำแบบนี้กับใครครับ อย่าไปทำแบบนี้กับใครครับ อย่าไปกดดันหรืออย่าไปอะไรครับหรือน้องๆบางคนที่แบบ ไอ้พวก toxic ที่ชอบไปด่าสตรีมเมอร์ขอเลยครับเลิกด่าครับ เลิกด่าครับ คือมึงอย่าไปแบบบูลลี่สตรีมเมอร์ครับ หลายๆคนเขาเพิ่งเริ่มทำเพิ่งหัดทำเพิ่งนู่นนี่เนี่ยอย่าไปทำอะจริงๆก็มีแค่นี้แหละถ้าเกิดมีใครอยากถามอะไรอ่ะมึงถามอะไรนี้เลยเดี๋ยวกูเปิดเล่นเกมต่อแต่กูแค่อยากระบายกูได้ระบายแล้วกูอัดเป็นคลิปไปด้วยเดี๋ยวกูจะลง YouTube แล้วถ้าเกิดใครแม่งมาพิมพ์บอกกูว่าพี่ครับผมโดนแฮ็กช่วยผมด้วยกูจะเอาคลิปเนี้ยปาใส่หน้าแม่งให้แม่งไปนั่งฟังให้แบบ ให้แม่งไปนั่งฟังคือมึงได้เห็นว่าอารมณ์เนี้ยที่แบบเจโดอยากจะบอกให้มึงฟังนี่คือกูพูดจากใจนะกูช่วยพวกมึงไม่ได้ ช่วยตัวเองไปก่อนไม่เคยช่วยตัวเองเหรอเกิดมาไม่เคยช่วยตัวเองเลยเหรอ หัดช่วยตัวเองบ้าง ช่วยตัวเองก่อนเข้าใจป่ะแม่ถ้าเป็นไม่เคยเคยทุกคนแหละเชื่อพี่ แค่นี้แหละ